แม้การทดสอบยาน Starship ครั้งที่ สาม ของบริษัท SpaceX เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ต้องจบด้วยการแตกสลายกลางอากาศและชิ้นส่วนต่างๆตกลงสู่พื้นโลก แต่ยังได้รับการชื่นชมว่าเป็นพัฒนาการครั้งสำคัญ เนื่องจากสามารถเดินทางได้ไกลกว่าการทดสอบครั้งก่อน ลอร่า ฟอร์ไซค์ ผู้ก่อตั้ง Astralytical บริษัทที่ปรึกษาด้านอวกาศ ให้ความเห็นว่าการทดสอบยาน Starship เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมบรรลุเป้าหมายหลายอย่างที่การทดสอบก่อนหน้านี้ประสบความล้มเหลว ทั้งการพุ่งขึ้นจากฐานปล่อยเครื่องยนต์แรปเตอร์ทั้ง สามสิบสาม ตัว การแยกจรวดส่วนขับดันหรือบูสเตอร์ออกจากตัวยานได้อย่างสมบูรณ์ การจุดเครื่องยนต์ซ้ำบางส่วน และทดสอบปิดประตูส่วนเก็บสัมภาระ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ SpaceX ระบุว่ามีแผนทดสอบยาน Starship อย่างน้อย หก ครั้ง ซึ่งต้องได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานด้านการกำกับดูแล โดยก่อนที่ยานรุ่นดังกล่าวจะใช้งานนำมนุษย์กลับไปเยือนดวงจันทร์ SpaceX จะต้องพิสูจน์ความปลอดภัยให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ และลงจอดบนพื้นโลกอย่างราบรื่น ซึ่งยาน Starship ยังทำไม่สำเร็จในการทดสอบทั้ง สาม ครั้งที่ผ่านมาสำหรับยาน Starship มีความสูง สามร้อยเก้าสิบ ฟุต กว้างเกือบ สามสิบ ฟุต สามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตัน โดย SpaceX ให้เป็นยานที่ทรงพลังที่สุดที่บริษัทเคยพัฒนา ส่วนล่างของยานที่เป็นจรวดขับดัน Super Heavy และส่วนยานสำหรับนักบินอวกาศพร้อมสัมภาระ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานซ้ำได้ ด้วยการบินกลับมาลงจอดที่โลก โดยไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้น องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือ NASA ได้มอบบทบาทหลักให้กับยาน Starship ในการปฏิบัติภารกิจภายใต้โครงการ Artemis ที่ตั้งเป้าหมายส่งมนุษย์กลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้ง โดยคาดว่าทำได้สำเร็จอย่างเร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่ อีลอน มัสก์ ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SpaceX ต้องการให้ Starship เข้ามาทำหน้าที่แทนจรวด Falcon ไนน์ ในธุรกิจขนส่งอวกาศของบริษัท รวมทั้งหวังว่าจะต่อยอดไปสู่การพัฒนายานอวกาศรุ่นต่อๆไป ที่สามารถเดินทางได้ไกลถึงดาวอังคาร